จีรัง เฮลธ์ วิลเลจ ก่อตั้งขึ้นด้วยเจตนารมณ์ที่จะเป็นศูนย์รวมสำหรับการบำบัด ฟื้นฟูสุขภาพแบบองค์รวม ซึ่งผสานศาสตร์ที่สืบทอดมากว่า 2,500 ปี เข้ากับวิทยาการสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ด้วยทฤษฎีจีรังไตรเวชศาสตร์ โดยผสมผสานศาสตร์แห่งการบำบัด ได้แก่ องค์ความรู้ตะวันออก โดยเน้นการแพทย์แผนไทย แพทย์ทางเลือกแนวตะวันตก และพุทธวิธีเพื่อการบำบัดที่ครบถ้วน ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสติปัญญา เพื่อให้เกิดความสมดุลอย่างแท้จริง
ด้วยวัตถุประสงค์ของจีรังศูนย์สุขภาพนะฮะที่ตั้งมาก็เพื่อที่จะให้ท่านที่มารับบริการเนี่ย ได้กลับไปมีสมดุลแห่งชีวิต ทั้งนี้เนื่องจากเราอิงอยู่บนพื้นฐานขององค์ความรู้การแพทย์แผนปัจจุบันหรือแผนตะวันตกและก็การแพทย์แผนตะวันออก แล้วก็รวมทั้งเรื่องของกายจิตจิตวิญญาณและกรรม ซึ่งขบวนการทั้งหมดนี้จะปรับให้เกิดสมดุลแห่งชีวิต
เริ่มจากสุขภาพร่างกายที่เน้นการสร้างสมดุลของธาตุคือ ดิน น้ำ ลม ไฟ อันเป็นต้นกำเนิดของร่างกายคนเรา เริ่มจากการใช้วิทยาการอันทันสมัยที่ผสมผสานกับศาสตร์ดั้งเดิม ทำการวิเคราะห์หาจุดอ่อนจุดแข็งทางด้านสุขภาพ เพื่อนำไปสู่การจัดวิธีการดูแลที่เหมาะสมเฉพาะบุคคล ทั้งการจัดกิจกรรมเพื่อการฟื้นฟู ตลอดจนการใช้โภชนาการบำบัด เพื่อช่วยบำรุง และยังสามารถเสริมการป้องกันสุขภาพได้ในระยะยาว ส่วนการดูแลด้านสุขภาพจิตนั้น จะเน้นการสร้างเสริมคุณภาพของอารมณ์ โดยปรับความรู้สึกให้ผ่อนคลาย จนเกิดความสงบในที่สุด ด้วยวิธีการทำสมาธิที่เหมาะสมกับบุคลิกภาพของแต่ละบุคคล ในเรื่องของสติปัญญาจะเน้นการพัฒนาจิต โดยผ่านการวิปัสสนากรรมฐานที่เหมาะกับบุคลิกภาพ ให้เกิดปัญญา เพื่อสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาชีวิต และสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นกับชีวิตได้อย่างยั่งยืน ส่วนการดูแลในเรื่องการกระทำจะเน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำเนินชีวิต อันจะนำไปสู่วิถีแห่งความสำเร็จได้ในอนาคต ภายใต้จินตภาพแบบไทยล้านนาโบราณ ท่ามกลางวิถีธรรมชาติ ที่พรั่งพร้อมด้วยความสะดวกสบาย สำหรับการสร้างสัมพันธภาพทางกาย จิตอารมณ์ และจิตวิญญาณ ให้กลับคืนสู่ดุลยภาพอย่างยั่งยืน นี่คือวิธีแห่งความสุขของชีวิตที่ จีรัง